ทุกคนคะวันนี้เราอยู่ที่งาน Cat T-Shirt นะคะ ส่วนคูปองส่วนลดนะคะ ก็สามารถนำไปลดค่าเสื้อได้นะ ได้มาแล้วนะคะ คุณยี่หว่าได้อะไรมา
เสื้อ4EVE ครับ
เย้
โชว์เสื้อไหมแบบไหน
เดี๋ยว นี่นะคะ บีมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อเลยนะ เดี๋ยวแบบมันสดใหม่ไม่พอเจอันนี้ของคุณยี่หว่าอันนี้สวยมาก อันนี้หมดเร็วมาก
เหลือแต่ไซส์ S แล้ว
ใช่แล้ว
สวัสดี Cat T-Shirt สวัสดีค่ะพวกเรา 4EVE
สวัสดีค่ะ Hannah 4EVE นะคะ
สวัสดีค่ะ Fai 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ jorin 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ taaom 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ punch 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ aheye 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะ mind 4EVE ค่ะ
สุดยอด โอ้โห เสียงกรี๊ดสนั่น สนั่นมาก
โอ้ยคนเยอะมากเลยอ่ะตื่นเต้นค่ะ
ใช่ สนุกไหมทุกคน เรามันมาก เปิดด้วย 2 เพลงบอกเลยว่าโคตรมัน แต่ไม่ใช่แค่เราที่มันอย่างเดียว ข้างหน้าก็คืออย่างนี้แล้วนะ โคตรโคตรโคตร อย่าเพิ่งรีบสนุก เราเตรียมมาอีกเยอะ อันนี้แค่น้ำจิ้มนิดเดียวใช่ไหม
จริงบอกเลยว่าวันนี้เตรียมมาเยอะมาก
ใช่
นี่น้ำจิ้มอร่อยแค่นี้เหรอ
ยังไงมัน
แปลว่าของกินนี่ต้องอร่อยมากนะ
อยากซาวเสียง
ซาวเสียงอ่ะ
หน่อยเพราะว่าเรามีแฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ไหนบอกชื่อเพลงแทนเราหน่อยได้ไหมคะ เพลงแรกที่เราเล่นเปิดในวันนี้คือเพลงอะไร เพลงอะไร งั้นไม่รอช้าเพลงที่สองที่เล่ ต่อคือเพลงอะไร
โอ้โห
เก่ง
ทุกคนเก่งมากนะ
นึกว่าจะตอบว่าตุ่นตุดอะไรสนั่นสนั่นสยองอะไรสักอย่าง
อุ้ยตูดสั่นสนั่นสยอง
จริงๆอันนั้นคือ original นะ เพลงนี้เนี่ย มันใบ้หวยถูกมาแล้ว
จริง
พอเดาได้ไหมว่าเป็นเพลงอะไร อะไรนะขออีกรอบ โห แสดงว่าซื้อหวยถูกกันเยอะนะเนี่ย
เธอฉันเห็นใน Twitter นะที่พวกเธอซื้อหวยแล้วถูกอ่ะ มันมีคนเอาตังค์มาซื้อบัตรเพื่องานนี้เลยนะ
จริงปะเนี่ย ขอบคุณมากๆก็คือวันนี้ก็เดี๋ยว guess เอาว่าเราจะใบ้เลขอะไรนะคะเจ้าแม่4EVE
นี่ไง 449
449 ลองแบบ
เริ่มเลยเหรอ
994 อะไรลองดู มา
Say you love me but you don't know about me บอกเลย I don't like you จับจะคิดจะรักกันไปขนาดนี้ Bling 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 like diamond ring ring blah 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 like nothing nothing เธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 
เออว่ะสรุปว่ารักปะ
ถามคนดูไหม
เออมาอ่ะใครว่ารักขอเสียงหน่อย
หลายเสียงอยู่นะ
อ่ะและใครว่าไม่รักอ่ะ
ใครว่าหลอกอ่ะ
เอางี้เอางี้
เหมือนส่วนใหญ่จะรัก
ใครไม่รู้
ใครไม่รู้อ่ะไม่รู้ มีมือมาด้วย มีมือมาด้วย
อันนี้อยากถามอ่ะไหนใครมาดู4EVE บ้างคะ
เลิศเลิศมาก
10 เต็ม 10
บอกเลยเลิศที่สุด
จริง แต่ว่าไหนๆแล้ว เราก็อยู่กับทุกคนตรงนี้ อยู่ที่นี่ตรงนี้ เราต้องมอบความสุขให้พวกเขา เพราะว่าเขามาหาเราเขาก็มอบความสุขให้พวกเราเหมือนกัน
เย้
โอ๊ยเสียงเบามากเลยกลับบ้านแล้ว
ขออีกรอบขอ
ก็จะกลับจังเลย อ่ะอันไหนขอเสียง
มาขอเสียงให้ตอมหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียงให้4EVE หน่อยอ่ะเราร้องเพลงไทยกันมาเยอะแล้วแหละ เราต้อง go inter กันแล้ว
ถึงเวลาแล้วเหรอนี่เราจะไปต่างประเทศเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวนะกรี๊ดอย่างนี้รู้เหรอว่าเราจะร้องเพลงอะไร เพลงอะไรนะ เบาจัดเขาบอกว่าไม่ต้องร้องเบาจัด
ไหนไหนขอเสียงแบบเบาๆให้หน่อยหนึ่งสองสามโอ้ยหน่อยมากอ่ะทุกคน
จริงว่ะเฮ้ย แต่ว่าพันขอหนึ่งอย่าง ขออีกหนึ่งอย่าง
อีกแล้ว
และขอ
ตลอดเลยเราอะ
ขอเยอะขออย่างสุดอันนี้เพื่อทุกคนนะ ขอให้ทุกคน warm คอกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆมาจบเพลงนี้คอเคล็ด4EVE ไม่รู้นะ
พันดูแลตัวเองก่อนตอนนี้
เอาตัวเองก่อนเนาะตัวเองก่อนได้ได้ได้
อ่ะพร้อมไหมงั้นไปชมเพลงต่อไปเลยค่ะเบลเชอร์
About ya. About ya. Don't want all my time to be about ya. แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น
ทุกคนเคยแอบชอบคนคนหนึ่งไหมคะ บางที เราแอบชอบเขาฝ่ายเดียวแต่เขาไม่ได้ชอบเราเลยอะ เขาบอกเราว่าเราไม่ตรงสเปคเขา ทำไงดี เราขออย่างเดียวได้ไหมทุกคน
ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหม แม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้ ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
ขอบคุณสำหรับทุกเสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจนะคะ ก็